เรื่องอื่นดีกว่า
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าสอนว่าในจิตดวงเดียวกันนั่นเองมีทั้งนิพพานและวัฏสงสารนี่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
นี่ภาษาที่เราไม่ได้พูดนะเขาก็ว่าพูดว่าจิตเป็นดวงเป็นเรืองนี่เราไม่พูด ว่าจิตนั่นนะมันมีภาวะ ที่รู้อะไรได้ รู้สึกอะไรได้ตามความหมายของคำว่าจิตคิดนึกก็ได้รู้สึกอะไรก็ได้ที่ด้วยจิตอันนี้แหละทำไมมันไปปรุงแต่งกันผิดเข้ามันก็เป็นวัฏสงสารขึ้นมา หรือว่าด้วยจิตอันนี้แหละถ้าปฏิบัติถูกต้องมันก็เป็นพระนิพพานขึ้นมา ในจิตดวงเดียวในขณะเดียวจะมีทั้งสองอย่างไม่ได้ มันต้องเป็นคนละขณะจิตเสมอ เมื่อเขาพูดว่าจิตดวงเดียวเราก็ไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรนอกจากว่าในดวงเดียวกันนั้นมีทั้งนิพพานทั้งวัฏสงสารอย่างนี้เราไม่เคยพูด เราไม่ยอมรับเราไม่เชื่ออย่างนั้น แต่ว่าจิตนี่ สามารถที่จะอบรมปรับปรุงแก้ไขอะไรให้มัน เป็นวัฏสงสารก็ได้ ให้มันเป็นนิพพานก็ได้ ถ้าทำมันร้อนขึ้นมามันก็เป็นความทุกข์เป็นวัฏสงสารคือจิตที่ประกอบไปด้วยอวิชชา ดึงอวิชชาออกเสียก็จะหมดปัญหา ก็กลายเป็นจิตตรงกันข้าม คือเป็นจิตที่ไม่มีวัฏสงสารมีแต่นิพพาน ที่เมื่อตัวเรามันไม่มีที่เป็นเจ้าของจิตอีกทีหนึ่งมันไม่มี มันก็เป็นหน้าที่ของจิตนั่นเองธรรมชาติของจิต เมื่อมันเป็น จิตที่ทำผิดเสวยแต่ความทุกข์นานเข้านานเข้ามันก็เบื่อมันก็ระอามันอยากจะไม่เป็นอย่างนั้น มันก็ดิ้นรนไปทางอื่นเปลี่ยนรูปไปในทางอื่น คือไม่มีอวิชชามาครอบงำมันก็เป็นจิตชนิดที่ ไม่มีความทุกข์ นั่นจิตที่ฉลาดที่ประกอบด้วยปัญญานี่ต้องควบคุมจิตที่โง่ อย่าให้เกิดขึ้นมาได้ ในตัวเราเรียกว่าตัวเราก็ไม่รู้จะเรียกถ้าไม่เรียกว่าตัวเราก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเพราะในนี่ที่สมมติเรียกว่าคนเรานั้นมันมีจิต ที่จิตนี่เปลี่ยนไปได้ตามเหตุปัจจัย ทำผิดในเรื่องนี้ ก็เป็นไปในทางเกิดทุกข์ เป็นปฏิจจสมุปบาทฝ่ายให้เกิดทุกข์ ถ้ามันรู้จักเข็ดหลาบมันรู้จักระวังมันรู้จักเปลี่ยนแปลงโดยสัญชาตญาณของจิตเนี่ย มันก็หมุนมาทางตรงกันข้าม มันก็ไม่เกิดอวิชชาอะไรไม่เกิดทุกข์ เรียกว่าจิตฉลาดจะควบคุมจิตโง่ หรือว่าทำลายจิตที่มันโง่ให้หมดไป มันคล้ายกับว่าชิงกันครองเมือง จิตฉลาดครองเมืองหรือว่าจิตโง่ครองเมือง เรานั้นไม่มี มีแต่จิตที่ชิงกันครองเมือง และทั้งเมืองและทั้งจิตเนี่ยเราสมมติเรียกว่าเรา มันก็เป็นเรื่องสมมติเท่านั้นนะ ทีนี้จิตที่มันเป็นทุกข์ มันเอื่อมระอาต่อความทุกข์ มันเบื่อระอาต่อความทุกข์มันก็ดิ้นรนใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่ ไม่กล้าทำอย่างเดิมอีก ไม่กล้าทำอย่างที่มันจะเกิดความทุกข์นั้นอีก นี่เราเป็นปัญญาเป็นปัญญาเป็นปัญญาก้าวหน้าไปจน สามารถทำให้มันเป็นอย่างที่ตรงกันข้ามคือไม่มีทุกข์ นี่ทางออกเสียจากวัฏสงสาร ก็คือเหตุปัจจัยที่มาส่งเสริมปรุงแต่งจิต ให้รู้จักทุกข์ให้เห็นทุกข์ให้เบื่อหน่ายละอาต่อความทุกข์ ถ้ามันไม่ยอมเกิดหรือปรุงแต่งทำนองนั่นอีกมันก็เปลี่ยนมาในทางที่ดับทุกข์ จิตอย่างเดียวเป็นทั้งหมดเป็นสุขก็ได้เป็นทุกข์ก็ได้เป็น จะสมมติเรียกว่าอะไรก็ได้ จะอบรมไปในทางเป็นทุกข์ก็ได้อบรมไปในทางให้ไม่มีทุกข์ก็ได้ ไม่เวียนว่ายในวัฏฏะแห่งกองทุกข์มันก็คือจิต จะออกมาจากวัฏฏะคือกองทุกข์มันก็คือจิต เมื่อจิตยังเวียนว่ายอยู่ในกองทุกข์มันก็เป็นทุกข์ถ้ามันออกมาเสียได้ก็มันก็เป็นหลุดพ้นเป็นวิมุตติจิต จิตวิมุตติออกมาจากกองทุกข์ หลุดรอดออกมาจากกองทุกข์ ออกมาจากวัฏสงสาร มันก็จิตอีกนั่นเอง จนกว่าจิตจะหมดเหตุหมดปัจจัยดับไม่มีอะไรเหลือมันก็เลิกกัน มันจบที่ตรงนั้น ในระหว่าง ที่มีชีวิตอยู่ ของปุถุชนคนธรรมดานะคนโง่คนปุถุชนธรรมดาเนี่ยมันก็มีจิตเนี่ยกลับไปกลับมากลับไปกลับมา มีอวิชชาก็เดินไปในวัฏสงสาร ฉลาดขึ้นมาก็หยุดหรือระวังไม่ให้เกิดวัฏสงสาร แล้วก็เป็นพระอริยเจ้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากคือไกลจากความเป็นปุถุชน ถอยห่างจากความเป็นปุถุชน ที่นี่3 ชั่วโมงแล้ว รู้สึกคอแห้งแล้ว จะต้อง หยุดพักผ่อนไว้ทีก่อน ค่อยบรรยายต่อเวลาบ่าย 3 โมง นี่ตอนเช้า3 โมงนี่บรรยาย3 ชั่วโมงแล้ว ถ้าตอนบ่าย 3 โมงพูดอีก3 ชั่วโมง ก็อาจจะหมดปัญหาได้ เป็นนั้นว่าอาตมาขอยุติการบรรยายในงวดเช้า ไว้เพียงเท่านี้ทุกข้อทุกตอนเป็นเรื่องที่ควรล้อทั้งนั้น ทำดีก็ถูกล้อทำไม่ดีก็ถูกล้อไอ้การควรล้อมันมีได้สองความหมายอย่างนี้เอง อย่าเห็นเป็นความแปลกประหลาดอะไรที่ไหนเลย ขอยุติการบรรยายครั้งนี้ไว้เพียงเท่านี้